ถ้างั้นไม่ให้รู้จักหรอก เอาอย่างเดียวไม่ต้องรู้จัก เรามา เรามาถึงที่แคมปิ้งแล้วนั่งแคมปิ้งกัน
จะปอกให้ไม่ชอบสับ
อันนี้ต้นอะไรอีกอันนี้
อันนี้มะลิต้นมะลิ
มะลิด
มะลิ
มะลิด
เป็นไม้ป่าที่ ผลกินได้ แล้วต้นเนี่ย ที่
มะนาว
พี่ตุ้ยเห็นต้นที่ใหญ่ๆแล้วมันลายมันจะเป็นสวยๆเขาจะเอามาทำเครื่องดนตรี
อ๋อ
พวก พวกซอพวกอะไรพวกเนี้ยเอา
ลวดลายมันจะสวยมากใช่ไหม
ใช่ลวดลายสวยมากมะลิมะลิ
อ๋อ
ชมพู่ชมพู่มานี่มาชมพู่
อืม
มานี่
แอม
รอแป๊บให้น้องตุ๊กมาก่อน
เนี่ย
ชมพู่
<laughs>
นี่นะทางบ้านเนี่ย
ว่าจะปี
อันนี้ฝรั่งกิมจูนะครับผมฝรั่งกิมจูน่ารักไหม อุ้ย
อะไร
สายยาง
เดี๋ยวน้องไปซอยมะม่วงให้
มันย้อนแสง
โอ้เมื่อกี้ได้เห็นพระ
ชมพู่เป็นไรเนี่ย
พระอาทิตย์ตกดินกันไหม
นี่โซลาร์เซลล์
ฮะเป็นไรบ้างไหม หืม มานี่
ไฟส่องสว่างก็ติดแล้ว
แอม อ๋อแอมอยู่ห้องในครัวจะให้หามีดกับอันนี้มาสับ
เอาเอาไปล้างก่อน เข้าไปในครัวเลยพี่ลินเอาไปเลย
เข้าเข้าไปได้กินหมาหน่อยนะ
ธรรมดาแหละแม่
อุ้ยแม่ควันไฟเรา มันไม่ไม่รู้
นี่มันลูกหมดเลย
เรียกมันก่อนเรียกมัน
จะต้องสับเยอะไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมะม่วงอีกเดี๋ยวส้มตำอีกโอ้
ถ้ามันเห่าเรียกชื่อมันนะชมพู่ตรงนี้
อ๋อชมพู่ใช่ไหม
อืมแล้วมันจะรู้จักมันชื่อ
ชื่อชมพู่
ชื่อผลไม้หมดเลย
ชมพู่
อ๋อ แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้อันนั้นชื่อฝรั่ง
แล้วก็มะนาว
อ๋อ <laughs>
ตัวหายมะขาม
โอ้ย
มะนาว
ขาม
นอชื่อ
แต่มะขามหาย
ไม่ได้กลับบ้านเลยมะขามนี่หายไปเลย
อ่ะ อะไร
แต่มะนาวเคยหายตอนเล็กแล้วก็กลับมาได้
อ๋อ มะนาวมะกรูดมะพร้าวส้มโอมีหมดเลย
เออมีหมด
โอ้ยไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆอ๋อ
นั่นนะคะมันเห่าเรียกชื่อมันมันก็จะ
ถ้าบอกชมพู่ชมพู่อ๋อมีหน้าล่ะเขาไม่เล่นกับเราเราไม่รู้จักชื่อเขา
จะ
ไอไอตัวนู้นไอตัวไอนั่นก็ ไอนั่นก็ชื่อกระจง
ตัวดำอ่ะนะ
ใช่
อ๋อตัวดำชื่อกระจง
ตัวดำใหญ่ชื่อกระจงอีตัวหนึ่งชื่อกระแตไปไหนไม่รู้อีกระแต
แต่ไม่ข่าวบ้านติดหนุ่มหลายวันแล้ว
ว้าวแต่ติดหนึ่งชมพู่มานี่กันเร็วชมพู่
ชมพู่ไปละ
ชมพู่มา
ชมพู่
มา เอาชมพู่มานี่กันเร็ว
ไปเรียกมา อันอันนี้ลีโอ
เอเลีย
ชมพู่มาเรียกดิชื่อชมพู่
เลีโอชมพู่มาชมพู่มามารู้จักกันเลย
ชมพู่
มา มาชมพู่มารู้จักกันเลย
ยังยังไม่เข้าใกล้ยังไม่ยังไม่ยังไม่
มามาชมพู่มานี่กันเร็ว มาชมพู่เร็ว
เมื่อก่อนไม่เป็นนะเนี่ย
อายะ
มันต้องเป็นตอนมันไข้หายนะแม่เนาะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่ตุ๊กสวัสดีพี่สาวตุ๊กครับ วันนี้พามาดูสวน พามาดูสวนบ้านน้องจ๋า
เห่ามันมันหนวกหู
นะครับ พามาดูสวนเกษตรนะครับ
ถ้าเห่ามากมันหนวกหู
ลองท้องก่อน
พามาดูสวนเกษตร
ลองท้องเอาเลยตามสบาย
เอาพี่เกลือไหมทำให้
เดี๋ยวทำน้ำปลาหวานอีกไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยโอ้ยเยอะแยะมากเลยจะได้กลับ
พามาชมสวน นะครับ เพราะว่า
ฝรั่ง
บ้านไหมเนี่ย
น้องเขาทำสวนเกษตรน้อง
มันฝรั่งมันต้องจิ้มพริกเกลือไง
จ้า
คนรุ่นใหม่ไฟแรงที่นะครับกำลังสนับสนุนนะครับพี่
อยู่บ้าน แล้วก็ไม่หมด
จ้า
สุรชัยกันนักตุ๊ก
ก็มองอยู่ว่าขับรถผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เห็นคน
เอาดอกกุหลาบไปสวยๆเลยนะตุ๊กนะครับผมจากพี่
คนอยู่ไหมบ้านหลัง
ส่วน
สุรชัย
นี้พี่
มากจะ บอกว่า อยู่หลังบ้านกันหมดในไร่
อ๋อ เนี่ยหนูชอบชีวิตแบบนี้แหละแม่
จนไม่มีเวลาทำเอ่อทำความสะอาดบ้าน
อืม อยู่แบบนี้มีความสุขดี
อยู่ข้างในข้างใน
พี่สุรชัยให้ดอกอะไรพี่ตุ๊กครับน้องแทน <laughs> ดอกอะไรเอ่ยใช่ดอกกุหลาบหรือเปล่าพี่สุรชัยบอกหน่อย
น้องแทนยังไม่เห็นได้สักดอกเลยเนี่ย
อ้าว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 
วันวาเลนไทน์อะไรยังไม่เห็นได้สักดอกเลย พาไปถางรุ่นอ้อยน่ะ
<laughs> ใครจะหวานเท่าผมอ่ะเออหวานไม่หวานนะอยู่ในป่าอ้อยนะจะไม่หวานได้ไงอ่ะวันนี้ดอกไม้เยอะมากจ้าพี่หนวดค่ะ <laughs> พี่ตุ๊ก
อืมอร่อย
เอาเอามาชิมหน่อยดิ
อืมอร่อยอ่ะ
รสชาติยังไง
อร่อยอร่อย
รสชาติยังไงมั่ง
หวาน
อ่า อันนี้มะม่วง
มะม่วงเบา
ม่วงอะไร
เบา
เบาเหรอเวลาชั่งมันไม่ได้พอกิโลอ่ะทำยังไงไม่ได้พอโลใช่ไหมดกมากนะครับมะม่วงเบานะครับ
เดี๋ยวมาเอากิ่งตอนเอากิ่งตอนไปได้ไหม
มะม่วงเบา ได้
เดี๋ยวเอาไปปลูกบ้านไร่เนี่ยเดี๋ยว
มะม่วงเบามะม่วงเบา
มะม่วงเบาใต้ แต่ว่าเกิดที่โคราช
อ่าพี่สุรชัยคุยใต้ให้ฟังหน่อยมะม่วงมันจะได้ดกๆพี่สุรชัย
มะม่วงเบาใต้
หวานหวาน อันนี้อย่างหวานเลยเนี่ยฝรั่ง
ไม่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 ยังไม่ได้สักดอกเลยพี่ตุ้ย
หวาน
ได้ยินเปล่า <laughs> น้องแทนไม่รู้จะว่าไงตอนเช้าบอกพี่ตุ๊ก
เราต้องบำรุงมันไหมอ่ะ ต้นในฝรั่ง
ใช่ ต้องบำรุงไงพี่แต่ก็ช่วงนี้แดดมันแรงบำรุง
พี่สุรชัย ให้ไปแล้วดอกนึงน้องแทนแต่เช้า
ทำไหว
อืม พี่ปูถ่ายรูปสปา